สวัสดีทุกท่านนะครับผมนายประยุทธ์นะเฮ้ยไม่ใช่แล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับก็พอดีมีคนอยากเห็นโต๊ะคอมของผม request มีคน request มาว่า โต๊ะคอมของผมเป็นยังไงอยากเห็นอืมเดี๋ยวก็จะรีวิวแบบละเอียดแต่ละส่วนเลยละกันนะครับผม อ่ะมาเริ่มจากคีย์บอร์ดเลย หลายๆคนคงรู้จักดีนะครับผมเป็นสาวก Razer อยู่แล้วนะ Razer เออเรียก Razer แล้วก็เมาส์อืมแนะนำคีย์บอร์ดยังไม่แนะนำ นะครับก็ คีย์บอร์ดเป็นของ Black widow chroma นะครับอืมสามารถเปลี่ยนได้ด้วยผมตั้งไว้ ตั้งไว้เล่น พี บี เอื้อ กดยากชิบหาย โอเคนะ กดโดนมือไหนวะเนี่ย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะ อืม อันนี้ที่ปรับเป็นเว็บแบบนี้เพราะว่ามันเป็น อะไรที่ดูดีมากในการ present นะครับก็เลยเอาไว้นะครับ โอเคแล้วก็มี Deathadder chroma หนึ่งตัว ก็เป็นแผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์ละ ราคาถูกๆนะครับห้าสิบบาท เป็น Razer Razer goliathus อ่าแล้วก็ จะสังเกตเห็น มีแฟลชไดรฟ์คิงตันสิบหกกิกอยู่ ถามว่าทำไมยังไม่แกะกล่อง อันนี้เพิ่งซื้อมานะอันเก่าหายเพิ่งซื้อมาเผื่อเจอไงจะได้เอาไปขายต่อได้ แล้วก็มี นี่ เมาส์บันจี้ของอะไรวะ จำไม่ได้อะ แป๊บนึงขี้เกียจจับเออช่างมันเถอะ มีไมค์ของโอเคอร์นะครับราคาถูกมาก สองร้อยกว่าเอง ฟิง อ่าแล้วก็มีลำโพง ของ Creative นะครับแล้วก็หน้าจอ Samsung ยี่สิบสี่ นิ้ว อืม มีพร้อมนะครับผมก็เพิ่มเพิ่งโหลดเกมมาเนี่ยอืมซื้อมาแล้วเพิ่งโหลดจะมา cast เกมแหละ ต่อมาก็เป็นหูฟังนะครับ ก็เป็นของ MD Tech ธรรมดานะผมแบบ ติดใจตัวนี้มากมันใช้ดีอ่ะมันใช้ดีอยู่แล้วจน ขี้เกียจซื้ออันอื่นอ่ะเนาะตังค์ก็ไม่มีด้วย ใช้นี้ไปเถอะ อ่าแล้วอันนี้ก็ เป็นคอมของผมเองนะครับที่เพิ่งได้มาก็ขอบคุณคุณพ่อมากที่ซื้อมาให้ อ่าแต่อันนี้ผมซื้อเองนะคีย์บอร์ดกับเมาส์ แผ่นรองเมาส์ด้วยซื้อเองเมาส์บันจี้ก็ซื้อเอง <laughs> อ่ะ ลืมไป ขาตั้ง เป็นที่แขวนที่แขวนหูฟัง เป็นที่แขวนกล้วยนะครับ ซื้อจากพวกร้านญี่ปุ่นอะไรมีหมดนะครับ น่าจะมี น่าจะมี อ่า สเปคคร่าวๆนะครับ ก็ Intel Core i5 สี่ห้าเก้าศูนย์ ความแรง สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็ แล้วก็ RAM สิบหก จิก การ์ดจอ Nvidia GeForce GTX เก้าหกศูนย์ นะครับ เก้าหกศูนย์ ดูดูดู นะครับ ประมาณนี้ อืม นี่ แล้วก็แรมเป็นของ G-Skill HyperX HyperX G-Skill เลย โอเค แล้วก็เคส ส่วนถึงตัวเคสนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เป็นของ Aerocool ผมใช้ต่อหูฟังเนี่ยนะ ที่จริงอะ ด้านหลัง ด้านหลังก็ใช้ต่อคีย์บอร์ดกับเมาส์ อ่ะ ยังขาดไม่ได้ครับ นี่ จอย Xbox สามหกศูนย์ ที่ซื้อมาไว้เล่นพวก FIFA ออนไลน์ แล้วก็ จอย <laughs> ไม่ใช่ จี ที เอ แล้วก็ Just Cause นะครับ นี่ แล้วก็เมาส์อันตัวเก่า Neolution กับ MD Tech โอเค เกะนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ล็อกมา มาถึงส่วนข้างล่างครับ เป็นส่วนที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุด นะครับ คีย์บอร์ดแถม คีย์บอร์ดแถม จะดูเลย นะครับ แล้วมีถุง เจ ไอ บี งี่เง่า มีเมาส์ Neolution eSport ตลับแรม Deathadder chroma ของแท้นะ Xbox Power Supply แอตเลตวะ นี่ครับ ของอะไรวะ T ที ที Sport เออ ของ ที ที Sport ลืมไปได้ไงวะเนี่ย ก็มี Creative นะลำโพง แล้วก็ถึงพระเอกของเรานะครับ ที่ไม่รู้จะเอกเปล่า อ่า GeForce GTX เก้าหกศูนย์ มี เก้าแปดศูนย์ ก็มี Intel ซี พี ยู นะครับ Intel Core i5 นะ อ่า ผมก็ความรู้ยังอาจจะยังไม่แน่นนะครับ เพิ่งศึกษามา ศึกษานานแล้ว ศึกษาจนจัดสเปคคอมเองอะ <laughs> โมโมโม ก็ Black widow chroma แล้วก็มี เอช เค นะ Mainboard นะครับ Motherboard ASUS เอช เค เก้าเจ็ด เอ้ย เอช เก้าเจ็ด Pro Gamer นะครับ แล้วก็มีแค่นี้แหละ อ่ะ ส่วนต่อมาก็มีเครื่องปริ้นเงี้ยวตัวหนึ่งใช้ไม่ค่อยได้ มีแว่น แว่นรักษาสายตา มี Galaxy Tab มีโน้ตบุ๊กตัวเก่านะครับ ถามว่าทำไมใช้คอมเครื่องนี้ ใช้เกมทำไมเกมกระตุก ไม่ได้ใช้ครับ เครื่องนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กครับ มันกระตุกโคตรๆครับ แต่แรมห้าจิก ก็มีเราเตอร์ Wi-Fi ที่ยอดแย่มาก นะแต่ก็อัพคลิปได้ สำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ